ครับผมสวัสดีทุกท่านครับ มาพบกันอีกครั้งครับในช่อง อาร์ตนิเคอิ นะครับคลิปนี้เป็นแนวทางจีนภาคบ่ายนะครับจีนเมื่อเช้าเจาะไม่มานะครับเน้นไปที่0นะครับมา ไม่มี03ครับ อุตส่าห์ติด995มา94อีก บ่ายนี้ในเมื่อยังไม่เดินถ้า เล่นถ้าชอบที่จะตามก็ลองพิจารณาดูดีๆนะครับ เนาะก็ในเมื่อมันไม่เดินอ่ะเขาไม่อยากให้มันยุไม่อยากให้ ไปเน้นหนักมากเดี๋ยวมันจะเสียเกินถลำลึกลงไปเรื่อยๆนะครับยังไงพิจารณาดีๆก่อนตามเนาะจีนบ่ายประจำวันที่15เดือน6ปี64ครับ จีนบ่ายเดือน4ครับ เจาะครับ04 24 34 84 40 90ครับติดเบิ้ล00ครับและจะบอกว่าทำไมถึงติดเบิ้ล00 100มัด0ครับ100มัด0เข้าไป เนาะ ชอบอยู่3คู่ครับแต่เป็นเลขที่ วางจอหมดอะเพียงจับคู่กัน24 00โอเคผมจับลบนะบอกไว้ก่อนนะผมจับลบนะครับถ้าหุ้นไปบวกเล่นแค่4ครับ เพราะว่าไอ้คู่ที่มันไม่มาแน่3490เน้นนะครับ3490เน้นนะครับ84 40โอเคครับประมาณนี้ครับสำหรับหุ้นจีนบ่ายครับเน้นไปที่3490นะครับ3490ยังไงขอขอบพระคุณท่านที่เข้ามารับชมครับอย่าลืมนะครับ ถ้ามีโฆษณาครับรบกวนอย่ากดข้ามเนาะในเมื่อยังไม่เดินก็เล่นไปเบาๆครับลดการเล่นลงนิดหน่อยนะครับยังไงขอขอบพระคุณท่านที่เข้ามารับชมครับเดี๋ยวเจอกันห่างเสียงบ่ายครับห่างเสียงบ่ายนี่ทะโลโถทิ่มไปเลยก่อนปิดนี่4-5มา และมันก็หายไป มันน่าเจ็บใจจริงๆขอขอบพระคุณทุกท่านครับรวยๆครับ